ตำแหน่งคลิปล็อกนะครับจะมีอยู่4ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่1นะครับด้านหลังนะครับ ตำแหน่งที่2นะครับด้านหน้านะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY Honda Jazz GK อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการถอดแล้วก็เปลี่ยนไส้กรอง อากาศนะครับที่เข้าห้องเครื่องนะครับก็คือเจ้ากล่องนี้นั่นเองนะครับ ไส้กรองอากาศของเราก็จะอยู่ตรงบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมจะมาเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นไส้กรองตัวนี้นะครับ ไส้กรองตัวนี้เราก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้าน อะไหล่รถยนต์ทั่วๆไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ซื้อมาจาก Shopee อีกแล้วนะครับราคาก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับวิธีการถอดนะครับก็ ง่ายมากนะครับ สังเกตนะครับเราจะเห็นคลิป ล็อกนะครับก็จะมีอยู่4ตำแหน่งนะครับที่ยึดเขาอยู่นะครับก็จะมีตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่1นะครับตำแหน่งที่2นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่3ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวจะอยู่ด้านหลัง ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการแกะนะฮะ คลิปตัวแรกตัวนี้นะครับเราก็ จะใช้มือนะครับกดลงไปตรงๆนะครับอย่างนี้นะครับ ตัวที่2นะครับก็ทำการกดลงไปตรงๆนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการนะครับใช้มือจับตรงด้านขอบนี้นะครับแล้วก็งัดขึ้นมานะครับขึ้นมาหาตัวเรานะครับ งัดเข้าขึ้นมาตรงๆนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำการ แกะ ไส้กรองตัวเก่าของเราออกมาได้เลยนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ สังเกตนะครับก็จะมีพวกฝุ่นพวกเศษอะไรต่างๆนะครับ ครับจากสภาพก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เช็คดูนะครับ โอ้ตัวนี้นะครับก็จะมีเศษฝุ่นนะครับเศษขี้ฝุ่น เศษ ต่างๆนะครับ เข้าไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเข้าไปนะครับแทน ก่อนจะเปลี่ยนไส้กรองตัวใหม่เข้าไปนะครับก็ ใช้ผ้าเช็ดนะครับทำความสะอาดด้านในซะหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น ที่สะสมนะครับของเศษฝุ่นเศษอะไรต่างๆนะครับ ใช้ผ้าสะอาดธรรมดานี่แหละครับ เช็ดไปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนไส้กรอง ตัวใหม่นะครับ คือตัวฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะครับ เข้าไปแทนที่ของตัวเก่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักหน้าที่ของไส้กรองอากาศก่อนนะครับ ตัวไส้กรองอากาศนะครับ ก็มีหน้าที่นะครับ ใช้ดักฝุ่น เศษฝุ่นผงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีนี่ติดมาด้วย แล้วก็เศษคราบน้ำคราบฝุ่นเศษต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าไปในห้องเครื่องนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าไปในระบบการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เรานั่นเองนะครับ ส่วนอายุการใช้งานนะครับ ของตัวไส้กรองตัวนี้นะครับ ศูนย์นะครับ จะแนะนำให้เราเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราขับรถทุกวันแล้วก็ใช้ไปในสภาพจราจรที่มันมีเศษฝุ่นผงนะครับ หรือว่าสภาพถนนไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ไส้กรองตัวนี้ ปนเปื้อนกับเศษฝุ่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ทำให้ไส้กรองอากาศของเราตันเร็วขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ 10,000 กิโลหรือว่า 15,000 กิโลเราควรถอดเช็คนะครับ ส่วนตัว นี้นะครับไส้กรองเนี่ยการดูแลเนี่ยก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้เลย แล้วก็ทำความสะอาดได้เช่นกันนะครับทำความสะอาดก็ใช้นะครับลมแห้งนะครับทำการเป่าเช็ดทำความสะอาด ของบริเวณไส้กรองตรงนี้นะครับ ใช้ลมแห้งธรรมดานะครับ เป่าได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าที่ของเขานะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับ ในกล่องของ ไส้กรองแล้วนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ นำตัวใหม่นะครับไส้กรองตัวใหม่ตัวนี้ใส่เข้าไปแทนที่ได้เลยนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไปตามเชฟ ของเขาได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้กล่องตัวนี้นะครับ ครอบทับ เหมือนที่เราถอดออกมาทีแรกนะครับ ครับวิธีการใส่นะครับ สังเกตนะครับก็จะมีฝาท่อตรงนี้นะครับ ก็จะ เสียบใส่กับตรงท่อด้านนี้นะครับ เวลาใส่นะครับก็จะเอียงๆเข้านิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันลงล็อก ตรงตำแหน่งนี้นะครับ กับตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ ดันเข้าไปนะครับ ออกแรงกดนิดนึงนะครับ กดลงไปตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ จับตัวคลิปล็อกตรงนี้ครับล็อกไปเลยนะครับ เสียงดังแก๊กก็ถือว่าล็อก เรียบร้อยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับก็วิธีการเปลี่ยน ถอดไส้กรองนะครับของ Honda Jazz GK นะครับก็ ทำได้ง่ายๆนะครับด้วยตัว เองนะครับ ซึ่งว่างๆเราก็ทำการถอดเช็คทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ